เหรออ๋อที่ถ่ายคอนเทนต์นั่นเหรอ
อืม
หมู่เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่ครับ มาเบิ่ง นี่ครับ หมู่เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่ เบิ่งติล่ะ โอ้
ตกเจ็ดตัว
พญานาคมาเกิดด้วยเนี่ย
ตกเก็ด เอาสปริงซองบ่จักหน่อย ปาด
พญานาคมาเกิด
เบิ่ง
เออตัวไปไหนก็ยังขวาง
พุ่นล่ะพุ่นล่ะ ฮะ
เออไปไหนก็ยัง
เปิดหยัง
ยาทาผิว
อ๋อเรามีครีมอยู่
ใส่ อ๋อมีครีมพร้อม มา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 ใส่
ไอ้เห็นบางครั้งก็
มีเวียบ่
ใส่ครีม
แปลง
เนี่ย
เออ
เหล่าตัวนี้
แม่
ไม่ใช
อยู่ใจ่เลย
นี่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 
เออ
อ๋อมามาทาทา
ใช่บ่อ่านมาก่อน
เออเบิ่งสิทาครีมให้ยายครับหมู่เจ้าเสียเลี้ยงพญานาคกลับศาสตร์มาเกิดบ่
นี่แหละเตี้ย
นี่ครีม
อยู่เป็นร้อยปีแล้ว
เป็นครีมขึ้นเป็นหยังนี่
ทาผิวเนี่ย
โอ
50 บาท
้ 50 บาทพุ่นล่ะ
อืม
นี่นะครับ มาสิได้ผลบ่มาเบิ่งนะครับ ยี่ห้อนี้คันทาได้ผลดิไม่มันบ่กินผิวเลยยาย พุ่นล่ะ
มันขวานี่
โอ้ย เบิ่งติล่ะครีมยี่ห้อใดก็เอาบ่อยู่นะครับ
ได้อยู่
ตกมารุ่นนี้แล้วนี่ เล็บพญานาคนะครับเล็บแหลมๆนี่
พันปี <laughs> ได้อยู่ได้อยู่เห็นไหมรอเห็นไหมเออได้อยู่ได้อยู่
เล็บพันปี ได้อยู่ได้อยู่เนาะเออ
อืม
เอาสุขาเลย
ครีมดีตัวนี้
อันนี้
อิหยังนี่ปลาตีนตัวนี้
ถ้าเป็น
ปลาตีนนี่ยังคือหนุ่มขึ้นหนากูหนุ่มกว่าหนาเมียผมอีก
สักหลังเนี่ย
ผักปี
เออหนาเมียผมยังหยาใครกูนี่โอ้กูละ มาขางนี่มา
นี่ถ้าเราต้องแข็งนี่
ภาคเกษตรอ่ะ
นะ ขาตามแขน
ไปเลยตอนสังหลังเอาตาสังหลังก่อน
เอาแต่ข้อนหลังมันติแล้วนี่
เออบัดเสียงเลย
ใส่ผมมาเบิ่งดู
ถ้าจะช่วยอะ
แม่มอันนี้น้ำบ่อาบตรงนี้
ไม่ต้องอาบหรอกยายมันหนาว
พูดล่ะ
เออ
ยายอายุจักปีแล้วก็132บ่
เบาเลย
เกิดแต่พร้อมเสาเฮียนมันบ่
เบา
พูดล่ะครับ
อยู่จัก105 ปีก็พอ
ได้
ไม่กันไม่ได้รอ
เบิ่งแขนมาเบิ่งลายแขนมาเบิ่งลายแขน
ไม่เห็นพี่ฟ้าตลอด
อือหือ ได้เลขตัวใดเนาะ
กินไอบอพรุ่งนี้กินซื้อมาให้อยากกินไอ
พุ่นล่ะเบิ่งเลข
โอ้ยกินแต่จะปลาเนี่ย
เออ
ปลาเผาเหรอ
อืม
ปลาเป็น
พุ่นล่ะ
ปลาปิ้งเหรอ
เออ
ปลาปิ้งกับปลาเผาอันเดียวกันแล้วเรียก
มามามา
เอาเหรอเออ
นี่แหละครับ
ปลานิ้นเผา
ปิ้งมาให้เดี๋ยวกิน
อันนี้เฒ่าที่สุดในหมู่บ้านแล้วตอนนี้
แล้ว
อ๋อเออต้องไอ้นั่นไว้
อันหมู่เดียวกันนี่
ไปแล้ว
เหลือแต่โครงกระดูก เหลือแต่กระดูก
ได้แชมป์นะแกได้แชมป์
ได้แชมป์แล้ว
ใช่แชมป์ โรคภัยไข้เจ็บไม่มี
แก่เราเขา
ว่า
ดีว่าเห็นพี่มา
บ่เศร้าแล้วติ
อืม
ปา
เนี่ยเน่
ดลอยกินน่ะเออ
คุณโกหกนะคะคุณโกหกเราจับผิดคุณได้นะคะคุณบอกว่าคุณไม่แก้เหล้าขาวนี่คืออะไรคะคุณขา
ลอยอ่ะ มาขานี่มาขานี่มา โอ้มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
แกอยู่เวลาอยาก
มาเบิ่งมาเบิ่ง
อย่าดึงขาแกสูงเลยเห็นบิกินี่แก
อยู่บ่ อยู่บ่นี่อยู่บ่เบิ่งติล่ะดูนะครับ
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
รีวิวครีมนะครับผม โอ้โห
รีวิวครีม
ป้าเล็บจนมันงอนขึ้นเองอะ
FPS
SPF 50 80ก็เอาไม่อยู่นะครับแต่ได้อยู่ได้อยู่พุ่นล่ะ
เออมันแตกอะเนาะเออเนี่ยค่ะ
เตะปากเมียผมไปปุ๊บ
อีวันมา
<laughs>
โอ้
อยู่เนี่ย
ตีน
อยู่
ใน
ฮะ
ตีน
ป่าน
ตีนหนุ่มตีนหนุ่มก็หนาเมียผมอีกนี่
เอาอยู่ในบ้านเหรอ
อืม
หนาเมียผม
อย่าเลิกดังไอ้สูงบิกินี่แกจะเห็นบิกินี่แก
โอ้เห็นเลยที่นี่
ฝีเนื้อป่ะ
อ่ะ
ข้านาน
ท้าหนาอีก
เมธานันฟา
อ่า
นาน
โอ
ตีน้
ท้าหนาเราไป
ก็พอบอกให้ท่านนะ
ท้าตีนเราไปท้าหนาเราบัดที่นี่เจ้าก็มาบอกท้าหนาก่อนเนาะ
จะเท้าเออ เออ
ว่าเป็นยัง
โอ้ยอย่าบาปเลย
เออ
เม
โอ้ยถ้าเป็น
ตาหัวนะมั้
เปลี่ยนให้ร้านหลักมาท่าให้ไอ้เขาอ่ะ
เออ
เอาได้บ่บีบผู้ดังไว้ได้บ่
ถูกว่า
เอาเลย
ไอ้เขามาท่าให้
จะตัดจะตัด
ยืมเงินหน่อยมีเงินหรือเปล่า
มีเมื่อเช้ากูนับอยู่
ปนจะปนปนปน
คน
นี่
มี
โอ้แก้มผู้เฒ่าครับผม
เอามายืม 2,000
เบิ่งแก้มผู้เฒ่า
ก็ให้วัน
มีอยู่
แก้มผู้เฒ่ามีแต่กระดูกครับ
อืม
จังหวะนี้ล่ะบีบหัวใจบีบหูดังเลยเลยนี่เรียบร้อย เอามรดก
มันมีอย่างแล้วสมมตินี่
เอาเลย
เดี๋ยวยังว่าเป็นยังมียังเป็นของเจ้าของมาตอนนี้
พอมี
ตอนนี้เบิดแล้ว
มีแต่ร่างกาย
เดี๋ยวตารางกายกับโพงกระดูกกับหนังเหี่ยวๆ
โอ้ยดูหูเราโดนเนาะดูหู
หูยานอยู่ก็ตายง่ายดอก
อืม
ต้องแม่ผมเนี่ย
เบิดไม่เขียววะน่ะ
ว่าไปทางนอก
เบิดแล้ว ก็ยังค่อยไปถอนถิ่ม
ก็ไม่ค่อยเลี้ยงมันเนาะ
ก่อน
เราเบี้ยงใส่เสาเลยตีต้องค่อยหลุด
หมอแล้วออกไปเลยสองสี่รอบ
หัวออก
เพิ่งกี่ปีแล้วกี่
หมอมัน
เห็นบ่นี่
90 ปีแล้ว
อายุปีใหญ่
กี่90แล้ว
แปดเท่าไหร่แล้ว
พระเจ้า80
พูดละ
เอาเพชรชา80แล้วเหรอ
ได้เรียนบอกเพิ่ง80หวังปีใหม่
จริงเหรอ อันนี้ก็น่าจะเกือบ90
นี่นะครับ เกือบแล้วเกือบ100 ปีแล้วล่ะ
ว่าว่า
เกือบแล้ว
สีอยู่อีกสีอยู่เป็นภาระลูกหลานอีก
บ่เอาบ่เอาแล้ว
บ่บ่
ประมาณ 3-4 ปีนี่แหละว่าท่านว่าบอกว่า4-7 ปีที่แล้วพุ่นล่ะ มันเหี่ยวแตกสาขามือผมทีนึงตาเหลียกขึ้นแล้วว่ามันเสียนไปทางเขาแล้วอุ้มขึ้นรถป้องงองขึ้นมาถึงแอร์ขึ้น ป่งขึ้นมาเองไหมเสียวไปส่งโรงพยาบาลนะเสียวไปห้องรับจิตนะแต่ที่นี่พอได้อุ้มขึ้นรถได้กำลังเสียวไปส่งห้องรับจิต ว้าว่าท่านว่าถึงแอร์เย็นพุ่งขึ้นมาเสยไหม
มาใจร้อน
เหี่ยว
รอดหรือเปล่า
เดี๋ยวเนาะ
ไม่จังหวะนั้นเนาะเหี่ยวแตกพาไปซื้อหมาก
ตอน เยืนไกลหมดเนาะอืม
อืม
พาไปซื้อหมากยางกลับมาเนาะหอบ
เราก็จำดีเนาะเขาจำได้
พอตะนางลงปุ๊บ
7 ปีที่แล้ว
ลุกขึ้น โอ้เพื่อนว่าตาเหลียกขึ้นฟ้าเอาย้ายไปยังล่ะสักลงเหี่ยวแตกเนาะใส่สิบตัวนี้แหละเหี่ยวแตก
ว่าจะเจ้าว่าจะของเดียวครับ
ย้ายสนอกย้าย อันบ่ปาก
เออ
คิดว่าไปทางเขาแล้วกำลังสิเอาไปห้องดับจิตเอาขึ้นรถได้ซีวิกนี่แหละเอาขึ้นรถได้เปิดแอร์ขึ้นไปโรงพยาบาลเขา อ๋อเขากันมาส่งขึ้นมาเอาไปส่งบ้านขึ้นได้พอซุมือนี่ล่ะ
อายุยืน
มาขี่รถฟรีเนี่ยขันอยากไปตลาดแต่ทำทาป่วยปอเต็กตึงเขามาครับ
<laughs>
โอเค